สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการของกรมทางหลวงชนบทที่สร้างสะพานข้ามลำน้ำชียาว ห้าจุดแปด กิโลเมตรเชื่อมจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์คาดแล้วเสร็จปีนี้ช่วยย่นระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายปฐมเฉลยวเรศอธิบดีกรมทางหลวงชนบทหรือว่าทช.เปิดเผยว่าโครงการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำชีที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มีความก้าวหน้าไปแล้วกว่า
หกสิบสาม
เปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการก่อสร้างผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็กยาว สองร้อยเก้าสิบ เมตรกว้าง เก้า เมตรพร้อมถนนแอสฟัลติกคอนกรีตต่อเชื่อมทั้งสองด้านยาว ห้า กิโลเมตรและพื้นผิวจราจรกว้าง เจ็ด เมตรมีทางเท้าพร้อมติดตั้งป้ายจราจรตีเส้นจราจรโดยนายปฐมนะครับยังกล่าวต่อว่าองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่างได้ขอรับการสนับสนุนโครงการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำชีจากกรมทางหลวงชนบทเพื่อเชื่อมระหว่างบ้านโคกเพชรตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองเข้ากับบ้านหัวช้างตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ทดแทนสะพานไม้เดิมที่พังเสียหายไม่สามารถสัญจรผ่านได้ทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องใช้สะพานข้างเคียงที่อยู่ห่างออกไปประมาณ แปด กิโลเมตรไม่ได้รับความสะดวกและเสียเวลาในการเดินทางนายปฐมยังกล่าวต่ออีกว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่ลดระยะเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทางและขนส่งพืชผลทางการเกษตรเนื่องจากสะพานย่นระยะทางได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรรวมทั้งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วปลอดภัยส่งเสริมการคมนาคมขนส่งให้ขยายตัวอย่างมีระบบเชื่อมโยงระหว่างอำเภอตำบลและหมู่บ้านได้อย่างทั่วถึงมีประสิทธิภาพสอดรับกับนโยบายนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรวมทั้งความต้องการของประชาชนผ่านการประชุมรับฟังความคิดเห็นนะครับนี่ก็เป็นโครงการดีๆนะครับโครงการที่จะช่วย
ร่นระยะทาง
ได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ